มืดสนิทจนคุณก็ยังมองไม่เห็น ก็ตรงไปนอนข้างเสี่ยวเตี๋ย หลังจากเสียงดังซ่าซ่าเสี่ยวเตี๋ยดึงแขนของคุณเข้ามา ใช้หัวหนุนแขนของคุณ ดิ่งเข้าไปในอ้อมแขนของคุณ ในกระท่อมฟางที่มืดมิด คุณกอดเสี่ยวเตี๋ยไว้ในอ้อมแขน ทอดสายตาจากเพดานแล้วคิดอะไรอยู่ จู่ๆคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ปกติ เฮ้ทำไมคุณถึงไม่ใส่เสื้อผ้า อาหมิงบอกว่าการอยู่กับคุณแบบนี้จะทำให้มีลูกได้ เสี่ยวเตี๋ยพูดติดอ่าง เสียงคล้ายกับเสียงยุง มือเล็กๆก็วางอยู่บนหน้าอกของคุณแล้วลูบไล้ คุณตกใจจนพูดไม่ออกทันที แม่ยายของฉันดีกับฉันมากเลยนะ หยุดหยุด คุณอย่าเพิ่งขยับ ฉันยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ หัวหน้าคุณไม่ชอบฉันเหรอ เสี่ยวเตี๋ยได้ยินว่าคุณไม่ให้เธอขยับ ยังถูกจับมือเล็กๆ ไว้ ทันทีนั้นก็รู้สึกอัดอั้น เสียงสะอื้นแสดงความอัดอั้น ในกระท่อมที่มืดมิด คุณรู้สึกว่าเด็กสาวในอ้อมกอดของคุณสั่นเทา และมีน้ำตาอุ่นๆไหลลงบนแขนของคุณ รีบหันไปกอดเสี่ยวเตี๋ยแน่นๆ เพื่อตั้งใจปลอบเธอ ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ไม่ชอบคุณ แค่ตอนนี้เราทั้งคู่ยังเด็กเกินไป ฉันไม่อยากให้คุณมีลูกเร็วขนาดนั้น แบบนี้ไม่ดีต่อร่างกายของคุณ แต่เสี่ยวเตี๋ยยังคงแสดงท่าทางเหมือนเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง คุณจึงต้องให้ความรู้เกี่ยวกับการมีลูกกับเธอสักหน่อย อายุยังน้อยการมีลูกอาจทำให้คลอดยากอะไรประมาณนั้น ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมาเสี่ยวเตี๋ยก็หยุดร้องไห้ในที่สุด เธอเงยหน้ามองคุณแล้วถามว่า ผู้นำ แล้วฉันจะสามารถมีลูกกับคุณได้เมื่อไหร่ เออคงต้องผ่านไปอีกสามฤดูหนาวนะ ฉันไม่ สุดๆแล้วก็อีกสองฤดูหนาว ดี งั้นก็สองฤดูหนาว เสี่ยวเตี๋ยส่งเสียงฮึ นอนทับอยู่บนตัวคุณเงียบๆ ผ่านไปสักพักเธอก็พูดกับตัวเองอีกครั้ง อาม่าบอกว่าฉันจะเป็นคู่สมรสของหัวหน้าในอนาคต ให้ฉันช่วยเหลือเธออย่างเต็มที่ รอจนกลับไปยังเผ่าฮั่น ฉันจะต้องช่วยเธอปลูกหญ้าฝ้ายให้มากมาย ให้เธอและลูกของเรารวมทั้งสมาชิกในเผ่าฝ้ายเพิ่มมากขึ้น ฉันทอผ้าเก่งมาก ล้วนแต่เป็นสิ่งที่อาม่าสอนฉันด้วยตัวเอง เสี่ยวเตี๋ยพูดพึมพำอยู่บนตัวเธอและหลับไป